สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม ที่วันนี้นะครับก็จะมา รีวิวนะครับ งานซ่อมนะครับ ตอนนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ให้แสงสว่างนะครับสำหรับชาวสวนยางพารานะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ใช้นิยมใช้กันแพร่หลายนะครับ นิยมใช้กันแพร่หลายนะครับ ไฟฉายสามยิ้มนะครับ ไฟฉายสามยิ้มนะครับที่วันนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิว ขายไฟฉายนะครับ ที่วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ ซ่อมที่ชาร์จนะครับ รับซ่อมนะครับ รับซ่อมที่ชาร์จและไฟฉายนะครับ ผมก็ที่ชาร์จเสียนะครับ ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ พี่น้องสามารถซ่อมได้นะครับ อย่าให้หม้อแปลงตัวนี้เสียอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่น ทางเรามีอะไหล่หมดทุกชิ้นนะครับ ถ้าหม้อแปลงตัวนี้ขาดก็คือจบนะครับ ถ้าขาดแต่ว่าถ้าไม่ถึงกับไหม้เราแกะมาต่อได้อะไรได้เราก็ต้องลองกันนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เจอนะครับ อาการเสียที่ว่าตัวหม้อแปลงเสียนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนะครับ ทรานซิสเตอร์เล็กๆนะครับ บางทีช็อตระเบิดมาอาไหม้นะครับ ตอนนี้นะครับ opto เสียนะครับ IC จ่ายไฟต่ำเสียนะครับ เรามีหมดทุกเบอร์นะครับ ตอนนี้อะไหล่นะครับ ยกเว้นหม้อแปลงนะครับ อย่างอื่นบนบอร์ดเรามีหมดนะครับ หรือว่าจะส่งให้ทางเราซ่อมก็ได้นะครับผมนี่นะครับ บางตัวระเบิดมาช็อตมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ไม่มานะครับ ทรานซิสเตอร์แตกมานะครับ นี่นะครับบางทีระเบิดนะครับ ที่อะไรแตกมานี่ครับระเบิดมาก็ซ่อมได้นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับผมก็ บางตัวนะครับ เสียบแล้วไฟแดงไม่ขึ้นไฟเขียวไม่ขึ้นนะครับ บางตัวเสียบแล้วไฟเขียวขึ้นแต่พอเสียบชาร์จไฟแดงไม่ขึ้น มันก็แล้วแต่นะครับ มันก็เป็นได้หลายจุดเสียนะครับ ผมก็ สนใจส่งซ่อมนะครับ ผมทักที่ LINE ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับ บางท่านที่ว่าเสียแล้ววางไว้หลาย ๆ อันนะครับ ก็ส่งมาทีเดียวกันก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนกรีดยางมา 40 ปีแล้วที่ชาร์จเป็นกองแล้วอะไรอย่างนี้ก็คือสามารถส่งมาซ่อมพร้อมกันทีเดียวได้เลยนะครับ ก็ สนใจก็ย้ำนะครับ ทักแชท สอบถามนะครับ ผมสนใจส่งซ่อมนะครับทักแชทสอบถามที่ Line ID นะครับ 43122921 หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับผมส่วนตัวไฟฉายแล้วก็รับซ่อมนะครับผมสวิตช์เสียอะไรเสียแล้วก็รับซ่อมเช่นกันนะครับ สายยางยืดนะครับเราก็มีจำหน่ายนะครับผมก็ หลากหลายอะไรของตัวไฟฉายสามยิ้มนะครับเนื่องจาก มีการใช้งานกันเยอะนะครับในบรรดาชาวสวนยางพารานะครับผมโอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับรับซ่อม ไฟฉายและที่ชาร์จนะครับของยี่ห้อสามยิ้มนะครับยี่ห้ออื่นเราก็รับนะครับผมยี่ห้ออื่นเราก็รับไม่ใช่ว่ารับแต่สามยิ้มนะครับแต่หลักๆเราก็จะลงอะไหล่สามยิ้มไว้ก่อนนะครับเนื่องจากการใช้งานแพร่หลายนะครับก็โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ